การทดสอบค่าการยุบตัวของคอนกรีตโดยใช้โต๊ะไหล
อุปกรณ์และเครื่องมือ
ภาชนะตักตัวอย่างคอนกรีต ถาดอลูมิเนียม กระบอกตวงน้ำ โต๊ะไหล แบบโมนรูปกรวยตัด เหล็กกระทุ้ง วิธีทำ
นำปูนมอร์ต้ามาชั่ง น้ำหนัก 350 กรัม ทราย น้ำหนัก 400 กรัม ผสมปูนกับทรายให้เข้ากันก่อนนำไปผสมกับน้ำ
หลังจากนั้นเติมน้ำและผสมให้เข้ากันอีกรอบ
ใช้ช้อนตักมอร์ต้าใส่แบบหล่อแบ่งเป็นชั้นๆ ชั้นแรกหนาประมาณ 25 มิลลิเมตร แล้วกระทุ้งให้ทั่วด้วยแท่งกระทุ้งจำนวน 20 ครั้ง เติมมอร์ต้าให้เต็มแบบหล่อ โดยมอร์ต้าสูงเหนือขอบบนแบบหล่อประมาณ 20 มิลลิเมตร แล้วกระทุ้งให้ทั่วด้วยแท่งกระทุ้งจำนวน 20 ครั้งเหมือนกับชั้นแรก จากนั้นใช้เคียงปาดมอร์ต้าให้เสมอขอบแบบหล่อ หลังจากนั้นยกแบบหล่อออก แล้วปล่อยให้แท่นทดสอบการไหลแผ่ตกกระทบจำนวน 10 ครั้ง ทำการทดลองแบบนี้อีก 3 ครั้ง จนกว่าจะได้ร้อยละการไหลมากกว่า 50%
หลังจากนั้นวัดระยะที่คอนกรีตทดสอบแผ่กระจายออก โดยคิดค่าเฉลี่ยจากระยะเส้นผ่านศูนย์กลางที่วัดได้ 6 ทิศทาง ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ